สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้นำพาทุกท่านมาที่โฮงเรือวัดบ้านเพียมาต ตำบลหนองแค อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ โฮงเรือของบ้านเพียมาต ตั้งอยู่ในป่าชุมชนครับ นี่ครับคือป่าชุมชนครับ ผมสอบถามผู้นำชุมชนเพิ่นว่าเป็นหยังจั่งเอาเรือมาเก็บไว้ในป่าชุมชน เพิ่นบอกว่าเป็นการอนุรักษ์ป่าชุมชนและชุมชนสมัยเดิม รุ่นโบราณเพิ่นเคยเก็บเรือไว้นี่ครับ เพื่อเป็นการสืบสานเจตจำนงของคนโบราณและสืบสานป่าชุมชนให้คงอยู่กับชุมชนตลอดไป เพิ่นเลยนำเรือของชุมชนบ้านเพียมาตมาเก็บไว้อยู่โฮงเรือป่าชุมชนครับ นี่คือเรือนางวันดี เป็นเรือของชุมชนบ้านเพียมาตครับ นี่ครับ โฮงเรืออยู่ในป่าครับ และเรือนางวันดี เป็นเรือขนาด 40 ฝีพาย เป็นเรือดังของชุมชนบ้านเพียมาตครับ ตอนนี้เรือลำนี้บ่ได้ลงทำการแข่งขันมา 2 ปี 3 ปีแล้วนะครับ เนื่องจากว่าขาดฝีพายครับ ชุมชนเพิ่นขาดฝีพายเลยบ่ได้นำเรือลงทำการแข่งขัน สอบถามเพิ่นว่าเรือลำนี้อำเภอราษีไศลจัดทุกปีได้ลงทำการแข่งขันบ่ เพิ่นบอกว่าทุกปีลงทำการแข่งขันครับ แต่ 2 ปีย้อนหลังมานี่บ่ได้ลงทำการแข่งขัน เนื่องจากขาดฝีพายครับ บ่มีคนพาย เลยบ่ได้ลงทำการแข่งขัน และปัจจุบันบ้านเพียมาตเพิ่นได้ซื้อเรือมาลำหนึ่งครับ เป็นเรือติด เป็นเรือของวัดซื้อมาครับ ตอนนี้ซื้อมาได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ จอดที่โฮงเรืออยู่ในหมู่บ้านครับ แต่เรือลำนี้เป็นเรือลำเก่าครับ ของบ้านเพียมาต เรือนางวันดี นำเรือลำนี้มาให้ทุกท่านได้เบิ่งครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมถ่ายนี่ฝนตกนิดหน่อยครับ ฝนตก แล้วกะยังบ่ทันได้ บ้านเฮาเอิ้นบ่ทันอีเอี้ยนครับ แต่กะถ่ายได้นะครับ ถึงจะบ่ชัดปานใด แต่กะถ่ายได้ครับ ถนนที่เข้ามานี่ บ่สามารถย่างเข้ามาได้บ่สามารถนำรถเข้ามาได้ครับ ต้องจอดรถไว้ ประมาณจัก 400 เมตรย่างเข้ามาครับแน่ บ่ได้เป็นอุปสรรคดอกครับ สำหรับคนมักเรือสำหรับคนชอบเรือแบบเฮาครับ อยากนำเรือลำนี้มาให้ทุกท่านได้เบิ่งครับ นี่คืออดีตเรือดังของบ้านเพียมาศครับ เรือนางวันดี เรือดีของชุมชนบ้านเพียมาศ อำเภอ ราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ